สวัสดีทุกคนครับ bitcoin ในวันนี้เนี่ยพุ่งแตะ 92,000 ดอลลาร์หรือราคาไทยเนี่ยทะยานสู่2,900,000 บาทครับแล้ววันนี้ bitcoin จะไปทางไหนต่อ จริงๆแล้วมีเพียงแค่ 3 ทางเท่านั้นครับ 1 ก็คือ bitcoin เนี่ยจะพุ่งอย่างต่อเนื่อง 2 คือพักเพื่อไปต่อ 3 ก็คือร่วงลงจริง ซึ่งมีเพียง 3 เงื่อนไขเท่านั้นครับ 1 ก็คือถ้า bitcoin จะไปต่อ จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ขณะที่เม็ดเงินจากกองทุน Spot ETF ไหลเข้า crypto อย่างต่อเนื่อง เห็นได้จาก meme coin หลากหลายเหรียญที่ได้มีการดีดตัวได้ดีพอสมควรครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือพักตัวเพื่อที่จะไปต่อจะต้องมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้น โครงสร้างของราคาจะต้องไม่เปลี่ยนแปลง และประเด็นที่ 3 ก็คือ ถ้าเขาจะร่วงลงต่อเราจะประกันพอร์ตของเราอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเจาะลึกโครงสร้างภาพรวมในวันนี้ว่า bitcoin จะไปต่อหรือเปล่า เราฟังพร้อมกันเลยครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 มกราคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับวันนี้เกมของ bitcoin เนี่ยอยู่เพียงแค่เส้นเส้นเดียวนะครับเนื่องจากแผนที่เราโฟกัสเทรดฝั่งขาลงจุดแรกนะครับเราต้องยอม SL กันไปนะครับซึ่งเรายังคงมีจุดที่2นะครับก็จะเป็นแถวๆช่วงแนวต้านด้านบนนะครับราวๆประมาณช่วง 94,000 จนถึงช่วง 95,000 ดอลลาร์นะครับเพราะว่าถ้าเบรกกรอบ sideway ชุดนี้ จะผลักดันราคาหรือส่งแรงทำให้ bitcoin เนี่ยอาจจะทะยานสู่ 100,000 เหรียญได้นะครับซึ่งในฝั่งของราคาไทย นั่นหมายความว่าถ้า bitcoin เนี่ยนะครับสามารถเบรกทะลุ3ล้านได้ เราจะไปเจอกันที่ราวๆประมาณ3ล้าน2แสนบาท โดยประมาณครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า bitcoin โฟกัสเพียงแค่เส้นเดียว 93,000 ดอลลาร์เบรกได้หรือเปล่า ถ้าเบรกได้เนี่ยจะเป็นการเปิดทางให้ตลาดไปต่อครับ แต่ว่าถ้าไม่ผ่านจะเป็นการเด้งเพื่อพักตัวหรืออาจจะร่วงลงต่อไปเลยได้ทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกัน เพื่อนๆเลยครับมองว่า crypto หรือ bitcoin ต่อจากนี้จะไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อคอมเมนต์พิมพ์เลข 1 ไว้ที่ใต้คลิป ถ้ามองว่าร่วงลงต่อคอมเมนต์พิมพ์เลข 2 ไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะเพื่อนครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันเลยกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันใครเพิ่งมารับชมครับฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้ไอเดียในการเทรดคลาสในการสอนเทรดแผนอัปเดตประจำสัปดาห์หรือประจำวัน สามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ครับตกเพียงแค่เดือนละ 600 บาท หรือวันละ 20 บาทเท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นค่ากาแฟให้ผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถ support ผมได้นะครับผ่านทาง Member YouTube ส่วนท่านไหนนะครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเทรดครับเพื่อนๆเพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ Discord ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มนะครับที่ Discord เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Open Ticket ตรงนี้นะครับอ่ะเลื่อนขึ้นมาคลิกได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่ ticket ของตัวเองนะครับด้านซ้ายมือนะครับแล้วสอบถามกติกากับทีมงานได้เลยนะครับเช่นสวัสดีครับต้องการเข้ากลุ่มครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆโอเคเพื่อนเดี๋ยวเรามาอัปเดตในฝั่งภาพรวมวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มมาที่ภาวะโดยรวมของตลาดกันก่อนแล้วกันนะครับตลาด crypto ครับในวันที่ 5 มกราคม 2026 เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า เริ่มต้นสัปดาห์แรกเนี่ยด้วยสัญญาณที่เป็นฝั่งขาบวกนะครับหรือฝั่งขาขึ้นเนื่องจากว่ามูลค่าโดยรวมของ global crypto market cap เนี่ยนะครับมีการขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 3.12 ล้านล้านดอลลาร์นะครับหรือขึ้นมาประมาณ 1.06% นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเงินที่ไหลเข้านะครับกองทุน Spot ETF นะครับและก็ความชัดเจนด้านกฎหมาย crypto ในสหรัฐนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในไตรมาสนี้ครับส่งผลทำให้ตลาดเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองนะครับก็ในฝั่งของภาวะอารมณ์จาก Fear and Greed Index ครับเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ตลาดได้มีการดีดตัวขึ้นมาในช่วงนี้นะครับซึ่งเหตุผลหนึ่งนะครับในฝั่งของเคสที่เป็น bullish หรือฝั่งขาขึ้นเนี่ยก็มาจากในฝั่งของเงินทุนของเหล่าสถาบันเองนะครับที่ยังให้ความสนใจ crypto อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังก็คือความผันผวนเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้ว crypto เนี่ย ร่วงกันมาค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับการดีดตัวในช่วงนี้เป็นเพียงแค่การดีดตัวสั้นๆแล้วยังมีในเรื่องของปัจจัยต่างๆที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือการประชุม FOMC ในวันที่ 28 มกราคมนี้นะครับซึ่งทางเฟดเองนะครับส่งสัญญาณว่าอาจจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยก็ได้นะครับและก็ในเรื่องของ CPI วันที่ 13 มกราคมด้วยนะครับปัจจัยที่เห็นได้ชัดก็คือ Bitcoin เองเนี่ยได้มีการเบรกในฝั่งของสามเหลี่ยมออกมานะครับในภาพย่อยนะครับก็คือภาพนี้มีการเบรกประมาณ 89,000 ขึ้นมาทดสอบประมาณ 92,000 ครับหรือเรียกได้ว่าในฝั่งของเม็ดเงินนะครับไหลเข้า ETF ประมาณ 645 ล้านดอลลาร์โดยประมาณนะครับตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมครับไอ้ 94,000 เนี่ยนะครับจะเป็นชนวนที่จะส่งให้ราคา Bitcoin เนี่ยโอกาสทะยานสู่แสนเหรียญได้นะครับซึ่งเป็นแนวต้านถัดไปในภาพใหญ่นะครับมุมมองคือว่าหากเขาเนี่ยนะครับยังสามารถยืนเหนือ 89,000 ดอลลาร์ได้นะครับก็เฝ้าจับตาแนวต้านสำคัญที่ 2 ก็คือ 94,000 ถ้าเบรก 94,000 ได้ก็จะทะยานสู่แสนเหรียญโดยประมาณนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกในฝั่งของโมเมนตัมต่างๆให้เพื่อนได้ดูเลยกันนะครับอย่างเช่นนะครับในภาพใหญ่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราวิ่งในกรอบของ flag ซึ่งในกรอบของ flag เนี่ยเรามีการหลุดจุดกึ่งกลางขึ้นมาจุดกึ่งกลางเนี่ยพอหลุดลงมาแล้วเนี่ยลงมาแตะขอบล่างเราไม่ยอมหลุดเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบจุดกึ่งกลางมาอีกครั้งซึ่งจะอยู่ราวๆประมาณช่วงแสนเหรียญนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เหตุผลอะไรที่ Bitcoin อาจจะทะยานสู่แสนเหรียญได้นะครับก็เป็นตัวอย่างในอดีตเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะสามารถเบรกผ่านจุดกึ่งกลางได้ไหมถ้าเบรกได้ก็เป็นการปรับตัวรอบใหญ่ถ้าเบรกไม่ได้ขึ้นไปทดสอบอาจจะเป็นการขึ้นแล้วลงต่อเหมือนปี 2022 นั่นเองนะครับต่อมาเลยนะครับเห็นภาพชัดก็คือถ้าในฝั่งของกรอบ flag เพื่อนๆไม่เข้าใจอาจจะเป็นในภาพของการนับ wave หรือจะเป็นในฝั่งของ Head and Shoulder หรือ Rising Wedge ก็ได้นะครับ Rising Wedge คือ pattern สามเหลี่ยมบีบแคบแล้วร่วงลงนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับเห็นไหมครับว่าจะเป็นแนวต้านแถวๆช่วงไหล่ซ้ายตรงนี้นะครับก็คือเลข3นะครับ และร่วงลงต่อซึ่งถ้าในฝั่งของการนับ wave จะเป็นการ ย่อลง 2 ในภาพใหญ่ ซึ่งเป็นภาพที่ใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าเป็น time frame week นะครับก็เพื่อที่จะไปต่อนะครับใน ปลายปีนี้ก็ว่าได้นะครับตามสถิติแล้วกันนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับก็คืออ่ะถ้าใครมองในฝั่งของ Head Shoulder ไม่ออก อาจจะมองเป็นในฝั่งของกรอบของ bear flag ก็ได้นะครับเป็นการ sideway อยู่ในกรอบ ขึ้นไปทดสอบแสนเหรียญได้เป็นเรื่องปกตินะครับและก็เพื่อที่จะลงต่อนะครับก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถ break ผ่านนะครับ short term model กลับขึ้นไปเป็นฝั่งขาขึ้นได้นะครับซึ่ง short term model ตอนนี้อยู่ที่ประมาณแสนเหรียญเช่นเดียวกันครับทุกอย่างสอดคล้องกันทั้งหมดเลย โอเคครับเพื่อนๆใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในฝั่งของมุมมองในวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าจะไปต่อเนี่ยเราจะต้องทำยังไงต้องมีโมเมนตัมอะไร ถ้าจะย่อพักตัวจะต้องมีสัญญาณอะไรนะครับและถ้าจะร่วงลงไปเลยนะครับ จุดไหนจะต้องเป็นจุดที่เราจะต้องค้ำประกันพอร์ตของเรานะครับโอเค ผมต้องบอกกันว่าแผนแรกของผมเนี่ยนะครับในฝั่งของกลุ่มเทรดของเราเนี่ยเราโดน SL กันไปนะครับก็คือ bitcoin นะครับผมก็บอกไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับก็ยังไม่ได้กดเทรดเพิ่มเติม ซึ่งจริงๆแล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ 2 ที่เราโฟกัสในการเทรดฝั่งขาลงกัน แต่ผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจน ก็เลยยังไม่ได้รีบร้อนที่จะกดเทรด ซึ่งผมวางไว้ว่าเงื่อนไขแถวช่วงกรอบนี้เนี่ยเราจะยอม SL ประมาณ 2 รอบนะครับเพื่อดูโมเมนตัมของตลาด ถ้ามันมีการเบรกได้สวยๆ หรือไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงแถวๆนี้ ผมจะมองเป็นการย่อแล้วผมจะกลับหน้าเทรด กลับไปเป็นฝั่งขาขึ้นอีกครั้งแบบนี้ ถ้าเราลองดูนะครับเห็นไหมครับมีการ break out trend line ออกมาแล้วเห็นไหมครับถ้าเราตี trend line เห็นไหมครับเป็นแนวต้านของ trend line มีการ break ราคาเนี่ยกลับมายืนเหนือ EMA ได้แบบเต็มๆแท่งหลากหลายแท่งติดต่อกันนะครับในภาพ daily ผมก็จะกลับหน้าเทรดถ้าหากโมเมนตัมส่งแรงต่อกัน ส่งแรงต่อกันหมายความว่าอะไรนะครับก็สัญญาณจาก MACD เห็นไหมครับว่าก่อนหน้านี้อยู่ต่ำกว่าศูนย์ตอนนี้เนี่ยกำลังจะกลับขึ้นมายืนเหนือศูนย์ซึ่งเป็นฝั่งขาขึ้นที่ เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในภาพย่อยในกันนะครับเนื่องจากโครงสร้างภาพใหญ่เองเนี่ยเป็นโครงสร้างขาลงค่อนข้างชัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผิดแผนที่ผมได้วางเอาไว้นะครับจะเห็นได้ว่าแผนเทรดในภาพใหญ่ผมทำเอาไว้แบบนี้เห็นไหมครับแล้วผมก็มีคลาสที่ผมอัปเดตไปล่าสุดแล้วใน Discord นะครับซึ่งผมทำไว้แบบนี้ครับก็คือมองจังหวะที่จะ pull back เห็นไหมครับว่ามุมมองนี้เนี่ยผมทำไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า Bitcoin จะมีการวิ่งในกรอบแบบนี้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านแบบนี้แล้วทุกอย่างยังคงเป็นไปตามแผนนะครับ สิ่งที่ผมว่าจะผิดแผนก็ต่อเมื่อหรือ Bitcoin จะกลับตัวก็ต่อเมื่อนะครับ Bitcoin เองหรือตลาดเองจะเป็นคนบอกเราเองก็คือว่าจู่ๆเนี่ยราคาและ EMA มีการ cross ขึ้น และราคากลับไปยืนเหนือ EMA ได้อีกครั้ง และ MACD ยังคงยืนเหนือศูนย์ได้อยู่ ผมจะมองโอกาสว่าเฮ้ยแถวๆนี้เนี่ยอาจจะต้องกลับหน้าเทรดไปเป็นฝั่งขาขึ้นอีกครั้งก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้านะครับราคาคงอยู่ต่ำกว่าแนวต้านหรือโครงสร้างยังคงเป็นฝั่งขาลง หรือนะครับยังคงอยู่ต่ำกว่า EMA แบบนี้ ผมจะมองเป็นจังหวะที่เด้งเพื่อลงต่อตามมุมมองเคสที่ผมวางเอาไว้ไปก่อนแล้วก็เป็น scenario ที่ผมได้มองเอาไว้ เห็นไหมครับว่า scenario ที่กลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยผมก็วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว เช่นเดียวกันก็คือ break พักตัวให้ได้ กลับไปยืนเหนือ short term ไม่ได้ เราค่อยกลับหน้าเทรด ซึ่งแน่นอนครับอาจจะได้ช้อนแพงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นเพื่อเทรดไปตามระบบ ที่นี่เนี่ยนะครับเงื่อนไขอะไรที่เราจะต้องกดเทรดฝั่งขาลงด้วยนะครับเงื่อนไขก็คือสัญญาณการกลับตัวจาก Divergence หรือแท่งเทียนที่เป็นแท่ง engulfing หรือ bearish engulfing เกิดขึ้น ถ้ามีแบบนี้เราค่อยกดแล้ววาง RR ไว้แบบนี้ เช่นเดียวกันนะครับหากมีการย่อลงมาแล้วโครงสร้างไม่ได้เสียโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น ผมจะมองโอกาสที่เราสามารถกลับหน้าเทรดได้เป็นฝั่งขาขึ้นนะครับเรายอม SL ที่ low ล่าสุดแบบนี้ และ run trend สู่แสนเหรียญแบบนี้ ซึ่งต่อมานะครับเรามาดูสัญญาณที่สำคัญสัญญาณหนึ่งในการที่เพื่อนๆต้องจับตานะครับก็คือสัญญาณ hidden bearish divergence นะครับมันคือสัญญาณการขัดแย้งกัน ผมตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะครับสัญญาณนี้ก็คือว่าราคาเนี่ยนะครับจะมีการทำ high ที่ต่ำลง แต่โมเมนตัมเนี่ยจะสูงขึ้น ราคาทำ high ต่ำลงโมเมนตัมสูงขึ้นเป็นอย่างไร ราคาต่ำลงนะครับเห็นได้ว่าราคาเนี่ยนะครับ high นี้จาก high นี้ต่ำลงโมเมนตัมชันขึ้นใช่ไหมครับ คือสัญญาณการขัดแย้งกัน และก็ในภาพย่อยเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงจากแท่งเทียนเกิดขึ้นบ้างนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยระมัดระวังในการขึ้นไปเพียงแค่ทดสอบแนวต้านของกรอบ sideway แล้วลงต่อได้ ฉะนั้นแล้วแผนเทรดที่เรายังคงโฟกัสเทรดตามแผนหลักที่เราโฟกัสเอาไว้ก็คือกรอบ sideway เนี่ยเราอย่าพึ่งมองข้าม อย่าพึ่งไปตื่นตัวกับตลาดที่ดีดตัวนะครับ เราจะหยิบยกมาใช้ก็ต่อเมื่อภาพย่อยมีสัญญาณการกลับตัว ถ้าภาพย่อยไม่มี เรารอจังหวะในการย่อพักตัวนะครับ เราจะกลับหน้าเทรดเพื่อโฟกัสนะครับตามโมเมนตัมที่แท้จริงต่อไป ซึ่งเรามาปิดท้าย Bitcoin ที่ในฝั่งของ CME Gap แล้วกันนะครับ CME Gap เนี่ยผมได้มีการบอกเพื่อนๆไว้แล้วในกลุ่มนะครับในช่วงประมาณ บ่าย3ครึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็คือมีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับที่ประมาณ 90,500 แล้วก็ประมาณ 91,000 จุดแรก แล้วก็ประมาณช่วง 89,000 ระมัดระวังนะครับที่จะมีการลงมาเคลียร์ เช่น มีการขึ้นไปทดสอบราวประมาณช่วง 94,000 95,000 เกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น แล้ว Bitcoin เนี่ยอาจจะลงมาปิด gap 2 จุดนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ามองข้ามแผนเทรดฝั่งขาลงที่ผมได้บอกไปนะครับ โอเค ผมขอมาอัปเดตในฝั่งของ meme coin เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น Dogecoin เป็นต้นนะครับ ดีดตัวมาค่อนข้างดี แล้วก็ได้มีการ break trend line นะครับ break EMA ในภาพย่อออกมา ซึ่งผมจะมองว่าโอเคนะครับ target ของ Dogecoin ในรอบนี้เนี่ยอาจจะมองว่าถ้าใครยังไม่ได้มีของ ต้องรอโฟกัสในการย่อพักตัวเพื่อ RR ในการเข้าเทรดที่มันคุ้มเสี่ยง แล้วผมจะมอง target ไปราวๆประมาณ 0.181 จนถึงไม่เกินประมาณ 0.195 มองไปไม่เกินนี้นะครับ ยังไม่ได้มองว่าจะกลับตัวจริงในภาพใหญ่ มองเป็นการ pull back ไปก่อน และอาจจะเกิดเป็นการ sideway เกิดขึ้นหลังจากนั้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นแล้วแผนเทรดในภาพย่อยจะต้องรอในการพักตัว แล้วโฟกัส RR ในการเทรดราวๆประมาณนี้หรือประมาณนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปบริหารจัดการ Money Management นะครับ มาดูกันต่อที่เปเป้กันบ้างก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ดีดตัวค่อนข้างแรงนะครับ เห็นว่าขึ้นมาแตะ EMA นะครับ 200 เราไม่ผ่าน RSI เนี่ยไปโซน overbought เห็นไหมครับว่าโซน overbought เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมักจะมีการเด้งหลอกเกิดขึ้นก็คือเด้งเพื่อเกิดสัญญาณ bearish divergence แล้วเขาร่วงลงต่อตามเทรนด์หลักในภาพใหญ่ ฉะนั้นเราระมัดระวังในการย่อแล้ว confirm bearish divergence และร่วงลงต่อแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่ควรไล่ราคาถ้าไม่เกิดการย่อพักตัวลงมาก่อนนะครับต้องย่อก่อนถ้าจะเทรดฝั่งขาขึ้นค่อยกด หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆผมก็มองประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมผมจะอัปเดต Discord เลยกันนะครับแล้วก็คลาสในการสอนเทรด Copy Trade ของผมที่จะกระจายความเสี่ยง ซึ่ง Copy Trade เนี่ยนะครับในช่วงก่อนที่จะคริสต์มาสเนี่ยบวกมาแทบจะทุกไม้เลย หลังคริสต์มาสเนี่ยโอ้โหเทรดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นปีมาก็ SL ไปเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะหาจังหวะในการกดเทรดที่มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยกันนะครับซึ่ง Copy Trade ผมเนี่ยเป็นพอร์ตที่กระจายความเสี่ยงแล้วผมก็ได้ทดลองอะไรหลาย ๆ อย่างในนี้แล้วกันนะครับก็ลองมากระจายความเสี่ยงกันดูแล้วกัน หรือใครที่อยากได้ไอเดียหรือความรู้ในการเทรดก็สามารถตามเข้ามาดูได้ที่ Discord นะครับทีนี้ครับเพื่อนๆเรามาดูที่ในฝั่งของทองคำกันบ้างนะครับเลื่อนมาที่ Discord ด้านล่างนะครับจะมีในฝั่งของทองคำอยู่ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับจะมีในฝั่งของไอเดียการเทรดนะครับซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยเราก็ใกล้ที่จะถึงจุด TP แล้วนะครับที่ในฝั่งของทีมงานหรือคุณนนท์เนี่ยเขาวางแผนเทรดไว้นะครับเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูบทวิเคราะห์ แล้วก็แผนการเทรดได้แบบเรียลไทม์ที่ Discord เลยนะครับเพียงแค่เทรดผ่านทาง XM ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างของผมนะครับแล้วก็ติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มทองคำได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ Open Ticket เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดหรือ auto rebate กันด้วยนะครับโอเคเรามาอัปเดตในฝั่งของทองคำมันเพิ่มเติมนะครับที่แอดนนเนี่ยเขาได้มีการวางแผนเทรดฝั่งขาขึ้นไปนะครับเห็นได้ว่าโครงสร้างภาพใหญ่เนี่ยครับมีการยก low ลงมาแตะ EMA แล้วไม่หลุด ผมจะมองโอกาสที่ทองคำเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่ได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งจุด SL เราจะต้องโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับ SL ที่ราวๆประมาณ 4,282 โดยประมาณนะครับ ซึ่ง Target จะมองในการ break all time high ไปจนถึงราวๆประมาณ 4,670 ดอลลาร์โดยประมาณสำหรับทองคำครับเพื่อนครับเป็นยังไงบ้างครับในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับ3เงื่อนไขว่าถ้าจะไปต่อจะต้องมีเงื่อนไขอะไร ถ้าจะย่อพักตัวจะต้องโฟกัสโมเมนตัมแบบไหน และเราจะรับประกันพอร์ตของเราเนี่ยอย่างไรกันบ้างในการวางจุด SL นะครับดีใจได้ประกบเพื่อนทุกคนในวันนี้นะครับอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ